สวัสดีค่ะวันนี้จะมารีวิวอะไรกันนะ ปีนปีน
แปลพัสดุแล้วน้องตองมีพัสดุมา
ไอเดียนะคะ อันก็คือ พัสดุอะไรนะเราจะไม่รีวิวที่เราบอกนะนี่จะมารีวิวพัสดุกันเลย แล้วเพิ่งไปเอาพัสดุที่ เราเทคของกับเพื่อนนะ มาแกะกันแรกกันเลย อะไรเยอะ มาดู แล้วก็มาเริ่มแกะกันเลย แล้วมาแกะกับกรรไกรนะคะ เราแพ็คของไปให้เพื่อนเป็น ของดีนะคะ เทคของเป็นให้เพื่อนเป็นกล่องนะ แต่เพื่อนเทคเป็นซองให้2กล่องนะ เป็นเทคเป็นซองให้นะคะ เรากลัวว่ามันจะเต็มมั้ง โอ้ย ไม่ต้องใช้กรรไกรแล้วนะ ใช้มือเลย เร็วกว่าตั้งเยอะนะคะ ไปเริ่มแกะกันเลย โอ้ แพ็คของใหญ่เริ่มเทิมเลย เดี๋ยวเรา จะเป็นอย่างนี้นะคะ จะเป็นซอง เพื่อนของเองนะ จะเป็นอย่างนี้นะคะ เราขอไม่แกะให้ดูแล้วนะ นี่เพื่อนบอกว่าถุงละ120 บาท แล้วก็เลยซื้อแล้วเขาแถมหอย ให้นะ เราให้ดูว่าหอยมันจะเป็นลายยังไง เป็นหอยมาเลย อันนี้จะเป็นมีแง่มบันนะคะ เป็นรูปลิ้น ไอ้จริงมันสโลนี่ว่ะ ค่ะ120 บาทที่ของกับเพื่อนนะคะ อันต่อไปจะเป็นเค้กโร อันหนึ่งจะเป็นซอสนะ จะเป็นซอสอันหนึ่ง อันที่สองจะเป็นอย่างนี้ อันที่สามจะเป็นรูปดอกไม้นะคะ ฟองอะไรแล้วก็9 บาทนะ ถุงที่สอง มาแกะกัน จริงๆเราจะไอ้นั้นแล้ว ตอนนี้ว่าพัสดุมันจะมาส่งพรุ่งนี้นะ แต่ว่ามาส่งวันนี้เร็วมากนะ เร็วกว่าตอนที่เราสั่งมาจาก EMS นะ เขามาส่งให้เมื่อวานแล้วเพิ่งเทคไปเมื่อกี้เขาส่งมาให้แล้ว ด้านในจะเป็นยังไงมาดูอันแรกกันเลย อันแรกจะเป็น นี่นะ เป็นอันนี้จะเป็นที่เก็บตังค์ของคุกกี้รันนะคะ คุกกี้รันนะ วันนี้วันที่3เอ้ยวันนี้วันที่4นะคะ4วันที่4นะ เราเพิ่งอัพไลน์กับเพื่อนให้มาส่งวันนี้เพื่อนเขามาเลย แต่ของเรายังไม่ส่งไปให้เพื่อนทีนะคะ แต่เป็นกล่องนะ ค่อยส่งพรุ่งนี้นะ หัวใจ นะ เพื่อทำเองนะคะ เหลืออันสุดท้ายแล้วนะคะ อันสุดท้ายจะเป็น อันนี้นะคะ จะเป็นเค้กโรเค้กโร มันอยู่ถุงในนี้เดี๋ยวเราแกะให้ดูกัน นะคะ อยู่สองอันนี้อยู่ในถุงนะคะ อยู่ในถุงนี้นะคะ อันแรกจะเป็นมีเนียมบันค่ะ อันที่สองจะเป็นเค้กโรเค้กโร จะเป็นเค้กสอดไส้นะ เดี๋ยวเราจะมาให้ที่อยู่กัน อันนี้จะเป็นของ อันนี้เขาส่งมาจากกรุงเทพนะคะ กรุงเทพ อันนี้ส่งมาจากถนนรัชดา ขอบคุณนะคะ น้องอาย่า นี่คืออุดหนุนน้องอาย่าเราชื่อน้องอาย่า นี่จะเป็นร้านมี่ช็อปค่ะ เป็นร้านมี่ช็อปของ EMS คอ ถุงต่อไปจะเป็น อันนี้ส่งมาจากภูเก็ต ภูเก็ต นี่ส่งมาจากภูเก็ต ถนนตรัง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่อุดหนุน นี่จะเป็น